น้อมวิญญาบูชาพระพุทธคุณและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะ VIP สตรีรำทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีรำสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาได้ณบัดนี้
โอ เด โอ นายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใจจอมปฐมบรมศรีขาพนมทีเจติยาพระสัมพุทธาพระเจติยังคุณังพระกลางกังเกิดบัลลังก์อยู่ผู้วางสมยังอุลังคาถาตุโยพระสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พลืนพวงการยานสัมโพธิยาพระสมทีสกาพระสัพพยุตยาช่วยคุณค่าจังคงใจเพียงพอมาห้อมใจมโนไม่น้อมขาบโย ขอได้เพิ่งเข้าถึงพระนิพพานขอจับพยานพระเป็นจังหวะจักขชัยยะไกต้องให้มุมสงสารบนเคยทองแนวมองอย่าได้พลาดสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปิ่นปันผู้แนวที่งานสันยิ่งประเสริฐผู้สิ่งยังมีไม้ขอถวายย่อยืนลำเลือนยอด ทำอันเลิงอยู่วาง ทางพระนิพพานแห่งชาพยุตยานอันสูงขามาดไม้มโนไม่จังนอนขาบลง ว่าสาธุ บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัย ออกอุบายไหลข้าลาว มารยาหญิงยวนยั่ว มารยาหญิงยวนยั่ว ลาวลวงตัวมัวแต่เมา ด้วยเลสะเนสาวด้วยเลสะเนสาวเห็นพระลาวแตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญาเป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาจหาญ ฉลาดและอาจหาญปกป้องบ้าน บ้านไทย ปวงข้าบรรดาลานปวงข้า บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมีบวงสรวงดวงชีวี บวงสรวงดวงชีวี นี้ให้ท่านพิมาตแมนขอพรวอนญาท่าน ขอพรวอนญาท่านให้ล้านลูกสมสุขแสน ราศีมาเมืองแมนราศีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรู ผู้ใดหานศัตรูผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าวไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแหง หญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลของไว สู้ศึก ไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหว เกียรติก้องไกลกระเดื่องดิน หลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชมาด้วยนาฏการศิลป์บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์โปรดร่มยินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพพมงคลวันจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
แล้วไปไหน